สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทอดลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่ขายตามตลาดทั่วๆไป ย่าพรก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ เดี๋ยวพรก็เอาไส้กรอกไก่ ลงไปทอดก่อนนะคะ กับลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูลูกเล็กๆที่เขาเอาไปทำ ลอยในน้ำยาขนมจีนนะคะ ย่าพรซื้อลูกชิ้นมาแล้วแล้วย่าพรก็ซื้อไม้มาด้วยก็มาเสียบไม้ค่ะ ใช้เสียบไม้ทอดเลยค่ะเหมือนอันนี้ก็เอาที่คีบนะคะกลับ เวลาเรากลับจะได้กลับง่ายๆค่ะใช้ไม้เสียบไปเลย แล้วก็เอาทัพพีลงมาช่วยกันนะคะ ช่วยคน รู้สึกว่าไส้กรอกไก่นี่จะแตกนะคะเพราะว่าไฟอาจจะแรงไป เพราะธรรมดาย่าพรก็ไม่เคยซื้อไส้กรอกอันนี้ มาทอดค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาแตกง่าย กระทะเล็กไปหน่อยนะคะเดี๋ยวย่าพรเปลี่ยนกระทะใหม่ค่ะ เปลี่ยนใบใหม่ค่ะ ใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย แตกเลยค่ะไส้กรอกของย่าพร เพราะว่าเปลือกที่เขาทำหุ้มมันนะดูมันแข็งๆค่ะ คงไม่เหมาะกับการทอดนะคะคงจะเหมาะกับการย่าง พอย่าพรเอามาทอดก็เลยแตก แล้วย่าพรก็เสียบลูกชิ้นค่ะ เสียบลูกชิ้นแล้วก็ เสียบไม่ดีค่ะ ก็ลูกชิ้นหลุดมาได้ เพราะว่าย่าพรไม่เคย ทอดมาก่อนนะคะ วันนี้ย่าพรซื้อลูกชิ้นมาทอดค่ะ ทอดมาให้ ท่านผู้ชม ดูนะคะ เพราะว่ามีท่านผู้ชมคนหนึ่งเขาขอมาค่ะ ให้ย่าพรทำลูกชิ้นทอดให้ดู ย่าพรก็เลยไม่รู้จังหวะว่าการเสียบลูกชิ้นเนี่ยต้อง ให้มันห่างๆสักหน่อยหนึ่งจะได้ เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยตอนสุกอ่ะเขาจะพองตัวมาแล้วก็จะดันลูกชิ้นปลายลูกชิ้นหลุดนะคะ พอดันเห็นไหมคะ ปลายลูกชิ้นหลุดมาก็ออกมาจากนอกไม้เลยค่ะ เราก็ต้องจับมาเสียบใหม่ เราก็คอยกลับคอยดูนะคะ พอสุกแล้วเราก็ขึ้นค่ะ ไม่ต้องรอจนสุกมากๆให้มันพองมากๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเอาขึ้นมาแล้วมันจะเหี่ยว ไม่น่า ไม่น่ากินค่ะ แล้วย่าพรก็ตักขึ้นค่ะ อันนี้ย่าพรก็เอาลูกชิ้นกุ้งค่ะ ลงไปทอดนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูลูกใหญ่ค่ะ เราก็ตักขึ้นนะคะ พอสุกแล้วเราก็ตักขึ้นเลย ย่าพรก็เอาลูกชิ้นปลาค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ แต่ย่าพรไม่ได้ทำแบบปลาระเบิดนะคะ ทอดธรรมดา แล้วลูกชิ้นหมูค่ะ ย่าพรก็ทำพอกินเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทำจนเหลือ เพราะว่าถ้าเกิดทำมากๆเดี๋ยวเหลือก็ไม่อร่อย วันนี้ที่ย่าพรทำลูกชิ้นทอดก็เพราะว่ามีท่านผู้ชมขอมาค่ะ ถ้าเกิดเอ่อทอดแล้วทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ได้ตามที่ท่านผู้ชมอยากดูก็ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ย่าพรก็ติดเตานะคะ ติดเตาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ใส่น้ำปลาไปสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเคี่ยวเรียบร้อยเราค่อยชิมนะคะ แล้วก็ปรุงใหม่ได้ เราก็เคี่ยวไปนะคะ เจ๊พรก็ชิมน้ำก่อนนะคะ ว่าน้ำรสชาติเป็นไงบ้าง ใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวย่าพรใส่ น้ำตาลปี๊บไปอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าทำไว้เลย ลูกชิ้นมีเยอะ แต่ยังไม่ได้ทอดนะคะ จะทำน้ำจิ้มไว้เลย เราก็ปรุงน้ำจิ้มเราไว้ให้เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่พริกไปช้อนหนึ่งค่ะ พริกป่น แล้วก็ชิมนะคะ เดี๋ยวชิมใหม่เพราะว่าเติมน้ำตาลไปอีก หวาน ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ให้รสจัดๆหน่อยค่ะ เวลากินแล้วจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อน แล้วก็เคี่ยวนะคะ แล้วย่าพรก็ใส่แป้งข้าวโพดหน่อยค่ะ เพื่อให้ข้นๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ น้ำจิ้มยังไม่ข้นนะคะ ก็ใส่แป้งเข้าไปอีกหน่อยค่ะ ใส่พริกป่นอีกหน่อยนะคะ เท่ากับสองช้อนค่ะ ใส่พริกป่นสองช้อนเลย ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ข้นใช้ได้แล้ว เดี๋ยวชิมใหม่ อร่อยค่ะ ก็ปิดเตาค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนก็เอาผักชีใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตักมาค่ะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นทอดของย่าพรนะคะ นี่คือลูกชิ้นทอดค่ะ ย่าพรก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มที่ย่าพรทำเองเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ